สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากเน่ได้รับทราบถึงปัญหาที่ทุกคนได้แจ้งมาให้ทราบทั้งทีมงาน สาวๆ member และทุกๆคนที่ร่วม collab กับเน่นะคะ มันเป็นปัญหาที่ซีเรียสมากๆ ซึ่งเน่ก็ได้รับรู้ถึงปัญหานั้นของทุกคนแล้วค่ะ นั่นก็คือปัญหาที่หูเน่เนี่ยยาวเกินเหตุ จนทำให้จัดวางภาพยาก ทำให้เวลาไลฟ์เนี่ยมันบังจอเกม จนอยากจะตัดหูเน่ทิ้ง ย่อหูเน่ให้เล็กลง มันเป็นปัญหาที่ร้ายแรงมากๆ จึงควรจะได้รับการแก้ไขค่ะ วันนี้เน่ก็มีนวัตกรรมในการไล่มนต์ที่จะทำให้หูเน่หายไปได้ในพริบตา แต่มันจะเป็นการแบบเคลื่อนย้ายไปที่อื่นเฉยๆนะ <laughs> และวันนี้เน่ก็จะมาแสดงอภินิหารนั่นให้ทุกคนได้เห็น โอ้มัน
เออ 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 อะไรอะไรอะไรบนหัว อะไรบนหัวปู่ช่วยด้วยมีสีหู
สวัสดีค่ะ
เน่
<laughs> นี่ไง หูหายไปแล้ว ความเดือดร้อนทุกอย่างมันจะหายไปทุกคนดูนี่ นี่ ทุกคน เนี่ย ฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางตรงนี้อีกต่อไป โอ้ my god นี่เห็นไหม มันไม่บังจอเว้ย ใส่ตัวบิ๊กเบิ้มขนาดไหน ไม่บังอีกต่อไป ปัญหาทุกอย่างจะได้ถูกคลี่คลาย จ้าว่ะ <laughs> นี่นี่นี่ นี่อ่าอืม
เน่ เน่
ได้ ได้
เน่
เออ ทำไมอ่ะ
เน่เน่ต้องใจเย็นๆเน่ต้องใจเย็น
อะไรนะ
เน่ต้องใจเย็นนะเน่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 
ฮัลโหลเหรอ ฮัลโหล
หัวไหนมาอยู่บนหัวฉัน เอาคืนไป เอาคืนไป เอาไป เอ้ย เอ๊ะ เออ เอาคืนไป เอาคืนไปเลย เอาคืนไปเลย
ทำไมอ่ะ ปู้มีสี่หู มันจะได้ฟังแบบสี่เคไง ไม่ดีหรอ
สี่เคอะไรเราแล้วคุณกลายเป็นคนไม่มีหูแล้วคุณก็ไม่ได้ยินเนี่ยนะ
มันจะได้แบบคมชัดขึ้นอะไม่ไม่ดีหรอ
คุณจะเสกไปไว้ที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่บนหัวผม
วันหลังหาคนแบบรับกรรมแทนดีกว่า
เออ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ช่วยหาเดี๋ยวผู้ช่วยหาโอเคโอเค
เออเออเออไปหาตัวใจตัวแทนดูหน่อยเออเออ
อ่า มีตั้งหลายคน เออแยกย้ายแยกย้ายเออสบายใจบ้าจริงเออ
เออย้าย ดึกดิกดึกดิก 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 เฮ้ย อ่ะ